เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะ เป็นอีเวนต์เสริมนะครับที่แทรกเข้ามาในอ่าก่อนอัปเดต patch ใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีเห็นมีหลายๆคนเนี่ย มีคำถามนะว่าไอจี้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหนนะ ก็ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมสองจี้นี้เดี๋ยวเราไปดูด้วยความสามารถกันก่อนนะ มันกดดูตรงไหนเนาะมันมันไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในสมุดภาพแล้วกันนะครับ ผมจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ ก็จี้สองจี้นี้ บอกตามตรงว่าจากความรู้สึกของผมคือ โดยจากความสามารถแล้วเนี่ย เหมือนเป็นอีเวนต์พักเพชรมากกว่านะ ก็ อ่าตัวแรกนะครับเป็นหมัดหมีทำลายล้างนะ ความสามารถก็คือ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม แล้วก็จะบวกเติบโตเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำลายอาคารแล้วก็ จะยกเลิกทาสีในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามที่เขาทาสีเราไว้อะไรประมาณนี้ก็เป็น skill ทำลายเมืองนั่นแหละนะครับ อืม ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเท่าไหร่นะครับ ก็จี้นี้ประมาณนี้นะความสามารถก็เป็นเหมือนหมัดเตะทั่วไปแต่ว่ามีทำลายเต่ามาให้ด้วยนะครับผมอืมแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับที่เราใช้ หมัดสวิตช์หมัดเนรเทศหมัดนู่นนี่นั่นกันในยุคนี้ก็คงจะหมัดนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นที่โฟกัสมากขนาดนั้นนะอ่าต่อมาเรามาดูกันที่หมีก่อสร้างกระโดดบ้างนะครับผมอ่า เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะครับ มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับ แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะ เพิ่มค่าทางคูณสองและ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวนะครับอืมอันนี้ก็เป็นความสามารถที่คล้ายกันกับแปลนกระโดดทั่วไป แต่ว่ามีเด้งในแถวให้ด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับแปลนเรือวาร์ปนั่นแหละ แต่ว่าเรือวาร์ปมันจะ มันจะมีมีกลับเมืองแทนนะครับ อันนี้มันเป็นเด้งในแถว แต่ว่าอันนี้ไม่มีล็อกเมืองนะ ไม่ไม่เหมือนแปลนยานนะอืมอันนี้ไม่ล็อกเมืองนะ ก็ความสามารถนะครับผมก็คือสตาร์ทที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไม่บวกเพิ่มนะตัวนี้นะครับ ก็จะตายตัวอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองว่าจี้นี้ก็เป็นเหมือนแปลนกระโดดชิ้นหนึ่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม ถ้าเทียบกับแปลน อ่า แปลนที่เราใช้กันอย่างนี้เนี่ย แปลนยานอย่างเงี้ย โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ผมว่ามันทัน ทันใช้กว่านะ เออ อันนี้มันไม่ค่อยแบบ มันดูไม่ค่อยแบบยังไงอะ ไม่ค่อยชัวร์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือต้องมานั่งลุ้น <laughs> เยอะเกินนะครับ ผมมองว่า ข้ามดีกว่าครับ อีเวนต์นี้ไม่ค่อยมีจี้ไหนน่าสนใจนะ เป็นไทยประดิษฐ์ที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ ส่วน จี้ที่มาเลหลังในวันนี้นะครับ ก็เป็นอ่า เป็น jetpack โล่นะครับผมกับแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จนะ ซึ่งไอชิ้นนี้ก็ข้ามไปครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก แต่ว่าเจ็ตโล่เนี่ยยังมีประโยชน์อยู่นะอืมเจ็ตเจ็ตโล่เนี่ยยังมีประโยชน์อยู่ ถ้าใครยังไม่มีอยากจะหาไว้ ก็ได้นะครับอืมถามว่าเจ็ตโล่นี่เล่นกับตัวไหนได้บ้างก็เล่นได้กับสายวิกหลายๆตัวจีนี่บิสกิตดาร์กซิสนู่นนี่นั่นเล่นได้หลายตัวเลยนะครับ สาย recharge ต่างๆนะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับผมอืมใครมีจีนี่ใครมีดาร์กซิสก็ เอาไปเล่นได้นะครับอืมสำหรับเจ็ตเจ็ตโล่นะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีเจ็ตโล่น้ำแข็งอยู่แล้วจะข้ามก็ข้ามได้นะอืมแล้วแต่เรานะครับ ส่วนตัวผมข้ามแล้วกันอีเวนต์นี้ ผมอยากจะให้ทุกคนเก็บเพชรไว้รออัปเดต patch ใหญ่วันที่ ยี่สิบสี่ มากกว่านะ น่าจะมีอะไรปังๆเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เก็บเพชรไว้สัก มีสักประมาณ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยกำลังดีนะครับผม ตอนนี้เพชรผมก็ยังไม่เยอะเลยนะครับอืมยัง ยังไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงผมหรอกผมมีเพชรดองมาผมยังไม่ได้รับนะครับอืมเดี๋ยวไว้เจอกันใน patch หน้าแล้วกันวันที่ ยี่สิบสี่ นะ ยังไงก็ขอให้อีเวนต์นี้ทุกคนก็พักผ่อนหย่อนใจกันหลังจากที่เราเหนื่อยกับการทำเว้นทำเว้นมานานนะครับ เว้นนี้ก็ถือว่าพักผ่อนไป สอง วันแล้วกันนะครับ หาเพชรเยอะๆนะครับ เพิ่มหาเพชรเพิ่มเยอะๆนะครับ เตรียมตัวไว้รออัปเดต patch ใหญ่ในครั้งหน้านะครับ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการอัปเดต patch ใหญ่ในครั้งนี้นะครับ เห็นเขาว่าแจกของเยอะนะครับอืมยังไงก็รอติดตามรับชมแล้วกันเดี๋ยวผมจะมารอรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวละครก็เห็นมีคน spoil มาแล้วนะครับ ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเป็นภัยต่อเซิร์ฟเรามากเลยนะ ถ้าทางเกมไม่ทำการ nerf นี่น่าจะ น่าจะหนักอยู่นะครับ <laughs> น่าจะหนัก น่าจะมีผลกระกระทบต่อเซิร์ฟอย่างหนักนะครับ มีเมียนอาชาอะไรเงี้ยจะสั่นสะเทือนกันบ้างแหละนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวนั้นเข้ามาจริงๆนะ ใครที่เห็น spoil มาแล้วก็คงจะ ตื่นตาตื่นใจกันนะผม <laughs> ผมก็เห็นก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยจริงเปล่าอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นแค่ spoil นะ ไว้เดี๋ยวเรา อ่ามารอดูกันอีกทีนึงว่าตัวจะเข้ามานะ แต่เห็นเขาบอกว่าแจกบีฮยองลังนะผมแจกบียองลังนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู skill อะไรยังไงเดี๋ยวผมมารอรีวิวให้ดูนะครับผมในการอัปเดต patch หน้านะ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าอีเวนต์นี้เป็นไปได้นะครับ ข้ามนะครับ ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เก็บเพชรดีกว่านะครับอืมเราเหนื่อยกับการทำเว้นมาเยอะกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาเราพักผ่อนแล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายจุ๊บๆลาทุกคนนะครับไปละ